เอ้ย
ถ้าพี่ดิวได้ยอดขายล้านหนึ่งพี่บริจาคให้พี่กันแสนหนึ่งจบ
แตกเลยจริงป่ะ
เอฟ ซี กัน
เฮ้ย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 จริงเหรอจริงเหรอ ร้านแรกแตกเหรอ
ยอด
จริงป่ะเฮ้ย เก้าแสนหนึ่ง
กระปุกใหญ่อะ
เก้าแสนหนึ่ง
เก้าแสนหนึ่งที่รักขอล้านหนึ่งได้ไหม
เออ
ถ้าได้ถ้าได้ล้านหนึ่งบริจาคให้พี่กันตอนนี้แสนหนึ่ง
เฮ้ย
ถ้าพี่ดิวได้ยอดขายล้านหนึ่งพี่บริจาคให้พี่กันแสนหนึ่งจบ
โอ้ย
support พี่กันต่อ support พี่กันต่อใจล้วนๆใจล้วนๆครีมไข่มุกมาครีมไข่มุกนี่นัก
นี่ทุกคนบอกเอา
support นัก support ครีมไข่มุกจัดเลย
โอ้โห
กระปุกใหญ่ด้วยนะครับที่รักกระปุกใหญ่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ไซส์นี้เลยเอาไปเลยครับครีมไข่มุกจัดเลย สี่เก้าเก้า ถ้าแตกล้านเอาเอายอดมาดูได้นะครับถ้าแตกล้านบริจาคให้กันจอมพลัง หนึ่งแสนบาท
โอ้ย
คือว่าแลกกันพี่การเราเราต้อง win-win
ขอบคุณ
คนเราเราต้อง win-win ใจใจ
ผม
อยู่ใจมาก
จริงเหรอไซส์ใหญ่เหลือเท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบสี่
เฮ้ย
ดิวบอกก่อนนะกระปุกเนี้ยใช้ได้ห้าเดือนนะครับใหญ่มากครีมไข่มุกพี่ดิวนะครับ
จากเท่าไหร่นะ
จากราคา สี่พัน สี่พันเก้ามันมีแค่ประมาณพันกระปุกพี่กัน
เหลือ โอ้
ใช่อะไรนะ
เจ็ดหมื่นแล้ว
เฮ้ย
เหลือสามหมื่น
อีกสามหมื่นอีกสามหมื่นทะลุล้าน นี่ตะกร้าแรกนะตะกร้าแรกนะ
อีกสาม
ผมตื่นเต้นหนึ่งล้าน
พี่ดิวใจมากพี่ดิวใจมากทั้งรถราคา ทั้งบริจาค
ไม่ได้อะไรลดราคาบริจาคอีกหนึ่งแสนบาทครับ
ขอคืนด้วยครับน้องต้องปักตะกร้าครับ
โอ้สุดยอด
หมดเวลายังหมดเวลายัง
โอ้หนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ตะกร้าแรกในชีวิตผมนะ ผมไม่อยากเชื่อเลยอ่ะมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ไปถึงสองล้านนะพี่ดิว
ไปไหม
ไปสองล้านแน่นอน
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ดีใจแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้วแค่มาหาพี่ดิวไม่ได้คิดว่ามันจะพีคขนาดนี้นะพี่กัน
ที่ผมกินเนี่ย วางอยู่ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงยังกรอบอยู่เลย อืมแปล
แต่วันนี้จริงๆไม่ได้มาขายหมูกรอบผมมาขายซอสนี่มาขายซอสแบบนี้นี่ซอสกะเพรากับซอสกระเทียมซอสกะเพรากับซอสเป็นซอสกระเทียมกะเพราสำเร็จรูป เนี่ยสิ่งที่ผมทำมาให้เนี่ยผมใช้เวลาทำไม่เกินสามนาที
เฮ้ย
ใช่แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมัน
นี่ทำครัวไม่เป็นทำอาหารไม่เป็นก็ทำได้เหรอ
ก็คือเทในในกล่องแบบนี้มีสิบซองแบบนี้มีสิบซองในนี้มีสิบซอง แบบนี้สิบซอง หนึ่งซองเนี่ยจะใช้ได้กับเนื้อสัตว์ประมาณสองถึงสามร้อยกรัม
ครับพี่
อันเนี้ยประมาณสักสี่ขีดเมื่อกี้ผมผัดใช้สองซองใช้สองซองกำลังดี
ใส่น้ำผัดได้เลยพี่
ใส่น้ำใส่น้ำเลยน้ำเลยไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยใช้น้ำเลยรสชาตินิ่ง
จะได้ทำโชว์ให้เมียกินจะได้คิดว่าเราทำอาหารเป็นบ้าง
บอกเลยสินค้าผมไม่ได้เน้นแบบว่าเข้ามาขายของเพราะว่าของจริงๆเหลือแค่ประมาณสักไม่เกินสามร้อยชุด
ฮะ
จริงๆเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเหลือไม่เกินสามร้อยชุดอันนี้อยากอยากมาให้กำลังใจอันนี้บอกด้วยอันนี้ส่วนตัวอันนี้อยากมาให้กำลังใจอย่างที่บอกเราซอสแบบนี้ชุดแบบเนี้ยเราขายอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทแต่ในไลฟ์คุณกันเราเหลือสี่ร้อยกว่าบาทลองไปกดในตะกร้าดู
อืม
สี่ร้อยกว่าบาท
ประหยัดเวลาทำอาหาร
ของเรามีน้อยของเรามีน้อยของเรามีน้อย
ไม่เยอะ
แต่อยากมาร่วมอยากมาร่วมจริงๆเราที่เราออกมาเราจะมาเราจะมาเอาตัวนี้มามามาให้ในไลฟ์คุณกันประมาณนะอร่อยไหม
แล้วโคตรเจ๋งคือมันกะเพราเลยอ่ะ
กะเพราเลย
กะเพราเลย
เห็นแล้วหิว
กะเพราเลยกินด้วยกันพี่กินด้วยกัน
เห็นแล้วหิว
กรอบมากเนี่ย
นี่เอางี้เอางี้เมื่อกี้กินหมูกรอบเลยใช่ป่ะอ่ะลองกินนี้ก่อนอันนี้คือผัดโดยที่แบบใช้น้ำเปล่านะไม่ได้ใช้น้ำมันนะ
ฮะ
น้ำเปล่าไม่ต้องใช้น้ำมัน
ผัดน้ำเปล่าเหรอ
น้ำเปล่าเลย
อินโนเวชั่นใหม่
น้ำเปล่าเลยไม่ต้องใช้น้ำมันประหยัดต้นทุนใครเปิดร้านค้า
ซีทุกคนวันนี้มาสนับสนุนใช่ไหมครับเนี่ยมาสนับสนุนใช่ไหมอ่ามาสนับสนุนใช่ไหม
แกกดกระดิ่งก็แปลกเหมือนกันนะ
เออเอาข้างหลังหนวดไปไหนเนี่ยหนวดไปไหนเนี่ยติดหนวดด้วยติดหนวดด้วย
วันนี้เรามา
นะ
ชุดราคากระชากราคานะฮะ
มาแล้ว
นะฮะ
มาแล้วนี่ทุกคนบอกใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเต็มไปหมดเลยนี่ด้านหลังให้ติดหนวดก่อนให้เข้าธีมก่อนคนจะถึงแสนดูคนดูไหมเนี่ยมีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
ขอแสนคน
เดี๋ยวกดอ้าวกดแชร์ออกไปให้ถึงหนึ่งแสนตอนนี้จะห้าหมื่นแล้ว
เออ
คนกดถูกกดตอนนี้กดอะไรนะกดถูกใจ
หัวใจ
สองล้านกว่านี่ไม่ถึงสิบนาทีนะ
แสนคนดูเนี่ยแขกรับเชิญคนแรกมาเลย
ไม่ถึงไม่ถึงนะ
ใช่ไหม
เอาไหม
เอาแสน
เอาไหมถ้าแสนคนดูรับเชิญคนแรกไม่มีผิดหวัง
คนนี้สุดจริง
เพราะว่าผมเลือกเอง
เออ
เออผมเลือกเองแล้วหลายคนน่าจะเห็นเขาในข่าวแล้วด้วย
เฮ้ย
เออ
เขาลุ้นได้อีกคนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละคนเลย
เอาติดหนวดติดหนวดติดหนวดด้วยติดหนวดด้วย
พี่ต้น
ติดหนวดด้วย
เอาหนวดเอาหนวดด้วยนะฮะ
เออติดหนวดด้วย
ต้องเอาหนวดหนวดแบบพี่
นี่คนเข้ารัวมากเลยเครื่องกระตุกเป็นไรปะเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นนะต้องรถไฟป่ะรถไฟลงป่ะ
ปกติครับ
รถไฟของเครื่องไหมเดี๋ยวเครื่องร้อนไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอางี้เออพัดลมมาจอพัดลมมาจอเฮ้ยรีบรีบเร็ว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 รถแสงรถแสงเออเอาเอาไปดันดันดันแล้วก็ขอขออะไรได้ไหม
ขอให้ครั้งแรกนะฮะครั้งแรกก็จะแบบประมาณนี้แหละฮะ
ช่วย เร่งแอร์ให้หน่อยตื่นเต้นมากเลย
สุดแล้ว
ผมตื่นเต้นมาก
สมการรอคอยแน่นอนนะฮะบอกพี่กันไม่ได้มาเล่นๆครับวันนี้
คนเข้ามาสามห้าหมื่นหนึ่งกดหัวใจไปแล้วสามล้านเอาวันนี้เดี๋ยวปล่อยของเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นคนแรกผมว่าห้าหมื่นเราสตาร์ทได้ไหมเอาไงหรือจะไหลไปก่อน
ไหลไปก่อน
ไหลไปก่อนอ่าคนใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวรัวๆวันนี้ทุกคนจะได้เจอทั้งหมดสี่สิบแบรนด์สี่สิบแบรนด์ไม่ว่านะมีทั้งเจ้าของ
ครับ
มีทั้งดาราเข้ามาเสียงลมเข้าเปล่าเสียงลมเข้าเปล่า
ลงงานมาเอง โรงงานมาเองนะฮะตอนนี้
เออเสียงลมเข้าต้องเบาหน่อย
บอกเลย
วันนี้พี่กันเป็นน้องใหม่ก็ต้องนะ
เป็น
ผม
ค่อยๆค่อยๆเป็นชี่เลยวันนี้
ผมใหม่มาก
ราคากระชากราคา
ผมใหม่มาก
ไม่ได้มาธรรมดานะฮะ
เพราะว่า ไม่เคยปักตะกร้าเลย ไม่เคยเลยจริงนี่เป็นครั้งแรกของ
ห้าหมื่นแล้ว
กันจอมพลัง
ผมว่า
นะ ห้าหมื่นห้าเอ้า
ห้าหมื่นห้าแล้วเหรอ
ผมว่าแขกรับเชิญเข้านี่มีมีโอกาสถึงแสนเลยครับพี่กันเชิญเลยไหม
ห้าหมื่นห้า เอา เอาไหม
เอาไหม
เอาเอาเอางี้กระดาษทิชชู่ก่อนกระดาษทิชชู่ก่อนตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ยมีจิ๊กจอกด้วยขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับมา
ผมตื่นเต้นมากเมื่อกี้ วันนี้เนี่ยถ้าคนบอกเขาบอกว่าคนหนึ่งเข้าห้องน้ำประมาณกี่ครั้งอะ คนหนึ่ง
วันหนึ่งไม่ถึงสองครั้งครับสองครั้ง
เฉพาะเช้านี่ผมเข้าประมาณห้าครั้งแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากทุกคนไม่ไม่เคยขนาดนี้แล้วด้านหลังผมเนี่ย เจ้าของแบรนด์อยู่ สามสิบคนน่ะ
อ่าครับ
ตื่นเต้นมากแล้วของเต็มบ้านเลยตอนเนี้ย
ครับผม
ของเยอะมาก หกหมื่นนะอ่ะ
หกหมื่นแล้ว
อ้าว
กัน
เอาเลยไหมพี่เอาเลยไหม
เอาเอาพร้อมไหมพี่ดิพร้อมไหม
เอาเลยไหม เอาไหมเอาเปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
เอาต้องพร้อมกันนะเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วพี่เดียวไม่ต้องรอเลย อ่าแขกรับเชิญคนแรกที่พี่กันกดมาจะเป็นใครนะฮะพี่กันเลือกเมงกับปืนเลย
ผมหลุด
แขกรับเชิญก่อน
อ๋อ spoil แขกรับเชิญก่อนเอาโอเค
อ่าเขาเป็นคนที่
อย่างนี้ ต้องให้แขกรับเชิญสอนผมเพราะว่าตัว ใหม่มาก
อ่าเขาเป็นคนที่
นะผมจะบอกให้แขกรับเชิญของผมคนนี้นะที่ที่อันนี้ผมบอกนะ
ทำไมพี่กันต้องเลือกคนนี้เป็นคนแรกอะ
อ๋อ อันนี้เสียงในหัวผมอันนี้คือเสียงในหัวผมนะโอเค
ทำไมต้องเลือกคนนี้เป็นคนแรกอะ
อ่ะเสียงในหัวผมบอกว่าทำไมผมต้องเลือกคนนี้เป็นคนแรก
อ่า
ที่ผมเลือกคนนี้เป็นคนแรกก็เพราะว่าเขาทำงานสไตล์เดียวกันกับผม
อ่า
คือ การช่วยเหลือสังคม เราเนี่ยนะจะไปเที่ยวไปเจอกันที่บริเวณหน้างานที่เป็นภัยพิบัติหรือเกิดเหตุต่างๆแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น นะมันไม่ได้เกิดภัยพิบัติธรรมชาติหรอกแต่มันภัยพิบัติที่ตัวผม แต่เวลานี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
อะไรครับพี่
มีคนคนนี้
อ่า
กล้าที่จะออกมา
อ่า
ยืนเคียงข้างผม
ครับ
และบอกว่า ไม่เอา ตังคืน
อยากรู้แล้วเนี่ยว่าเป็นใครอยากรู้เลยตื่นเต้นมาก
ให้ทุกคนทายผมให้ทุกคนทาย
ตื่นเต้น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 
ผมพูดขนาดนี้แล้วเอาใครมีคนบอกว่าเอาใครเอาผมให้ทายทายทาย
ใครให้ทายมาแขกรับเชิญคนแรกของพี่กันครับไลฟ์แรกด้วย
ใคร ใคร